ครับขอต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่องของครูณัฏฐ์ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับที่ไพ่24พร้อมด้วยครับเคล็ดลับดีๆครับสำหรับการปรับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตาครับแบบทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับและในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีมีน นะครับหรือคนที่เกิดในตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับจนถึงวันที่ 20 มีนาคมนะครับก็จะเป็นเกณฑ์ดวงชะตาราศีมีนอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่า ในเดือนมีนาคมนี้ นะครับชาวราศีมีนครับจะมีเกณฑ์ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวคุณณัฏฐ์ก็ เป็นตัวแทนนะครับของชาวราศีมีนนะครับในการเลือกไพ่ก่อนนะครับเราจะมาคุยกันนะครับ ใน4หัวข้อ นะครับ การงานนะครับ การเงินนะครับสุขภาพแล้วก็ ความรักด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยครับว่าใน4หัวข้อตรงนี้นะครับ ชาวราศีมีน มีเกณฑ์ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างโอเค เดี๋ยวคุณณัฏฐ์เก็บไพ่ตรงนี้ก่อน นะครับคุณณัฏฐ์เริ่มจากการงานก่อนเลยนะครับการงานนะครับของคนที่เกิดในราศีมีนเนี่ยต้องตอบว่าการงานตรงนี้ตอนช่วงนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นงานส่วนตัวนะครับที่ต้องขายของทำ กำไรอาจจะ ไม่ค่อยน่าพอใจสักเท่าไหร่นักนะครับแต่ดูนิ่งๆยังทรงตัวอยู่นะครับก็แสดงว่าการงานของ ชาวราศีมีนนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้ยังตอบว่าผลงานหรือผลประกอบการยังไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจนัก นะครับเพราะว่า ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักอาจจะได้บางส่วนหรือว่าถ้าทำงานประจำอาจจะมีเรื่องทำให้ต้องรู้สึกว่าเศร้าใจเสียใจหรือว่าเป็นกังวลใจด้วยนะครับยังต้อง เป็นช่วงการงานที่ยังต้องแบบ อารมณ์ ยังค่อนข้างไม่ดีอยู่นะค่อนข้างหงุดหงิดหรือว่าอารมณ์เสียกับเรื่องของการงานอยู่นะครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะ มาดูการเงินกันบ้างนะครับ การเงินของชาวราศีมีนในช่วงเดือนมีนาคมนี้ต้องบอกว่าอาจเป็นอีกหนึ่งเดือนก็ได้นะครับที่มีเกณฑ์การนะครับใช้จ่ายเงิน ที่มากสักหน่อยหนึ่งนะครับไม่รู้ว่า จะมีการต้องต่อเติมซ่อมแซมหรือว่ามีการซ่อมบ้านหรือเปล่า นะครับอาจจะมีต้องใช้เงินนะครับกับเรื่องการต่อเติมซ่อมแซมหรือว่ามีส่วนหนึ่งส่วนใดภายในบ้านอาจจะมีการอะไร อาจจะมีการเสียหายต้องเปลี่ยนต้องซ่อมก็ได้นะครับทำให้ในช่วงมีนาคมนี้นะครับชาวราศีมีนยังใช้เงินอยู่เยอะทีเดียวนะครับยังใช้เงินอยู่มากทีเดียวนะ ก็ยังต้องระวังอยู่นะครับโอเค แล้วก็สุขภาพบ้างมาดูสุขภาพบ้างครับสุขภาพของชาวราศีมีนนะครับสุขภาพนะครับคุณณัฏฐ์ยังต้องเตือนนะครับเรื่องของการเดินทางนะครับถ้า ชาวราศีมีนในช่วงนี้นะครับขับรถเองเดินทางบ่อยๆนะครับยังต้องเตือนให้ระวังนะครับเรื่องของการขับรถนะไปไหนอาจจะมีอุบัติเหตุนะครับเฉี่ยวชนเกิดขึ้นได้นะครับหรือแม้กระทั่งมีปัญหานะครับกับรถก็ได้ อาจจะรถเสียก็ได้นะครับเพราะยังอาจจะมีเกณฑ์ต้องเสียตังค์กับเรื่องรถด้วยเช่นกันนะครับยังคงต้องระวังอยู่ในช่วงนี้นะครับ มาดูความรักกันบ้างนะครับความรักของชาวราศีมีนในช่วงนี้นะครับถ้า ท่านนะครับที่ยังไม่มีแฟนยังโสดอยู่ตอนนี้ไม่รู้ว่ายัง อะไรอ่ะยังยึดติดกับอดีตอยู่หรือเปล่านะครับยังยึดติดอยู่กับอดีตยังลืมคนรักเก่าไม่ได้ไหมทำให้ยังต้องโสดอยู่นะครับพอดูแล้วอารมณ์ยังดูขุ่นมัวอยู่เลยนะครับแต่เพียงว่าถ้าท่านที่มีแฟนแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับของราศีมีนแต่ว่าต้องระวังเรื่องของการเถียงกันนะครับการเถียงกันการถกเถียงกันเหมือนว่าช่วงอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นักครับคุยกันนานก็จะมีปัญหาเรื่องของอารมณ์เรื่องของความรู้สึกอาจจะเป็นคำพูดคำจาก็ได้นะครับอาจจะทำร้ายจิตใจกันก็ต้องระวังกันสักหน่อยหนึ่งในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับอันนี้ก็เป็นคลิปดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีมีนนะครับโอเคแล้วก็ พบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปของคุณณัฏฐ์คลิปนี้สวัสดีครับ